บางครั้งนี่ โยมแม่ครัวนี่บอกพ่อ ข้าวสารจะหมดแล้ว พ่อบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉยๆว่า เดี๋ยวพอ 2-3 วันมา 2-3 เรือ เรียกเรือกิมจุนน่ะเคยได้ยินชื่อไหมเต็มเลยข้าวสาร มากมายเรื่อง หลายหลายร้อยหลายพันเรื่อง เรื่องอัศจรรย์ เรื่องที่เราไม่รู้ พูดถึงไอ้ด้านจริยาวัดก็เรียกศีลาจารวัตรนั่นเจริญ เรียบร้อย ดีสวยงาม ท่านไม่พูดคำหยาบ มีแต่เมตตามีแต่ให้ ให้การศึกษาอย่างที่เราไปเรียนเนี่ยท่านต้องให้ สอนครูนะครูให้ครู ให้เงินเดือนครูเรียกนิตยภัตครูต้องให้ ไม่ใช่สอนเฉยๆ ให้อาหารให้ที่อยู่ บอกญาติโยมมาสร้างที่อยู่เป็นกุฏเล็กๆนอนตรงเดียว นอนตรงเดียว บุญคุณมันล้ำเลิศประเสริฐ ให้ทั้งอาหารให้ทั้งที่อยู่และให้ทั้งดวงปัญญา ที่มาอยู่ทุกวันทุกวันนี้ได้เนี่ย เพราะบารมีท่าน